<laughs> พ่อใหญ่กับลูกยากเพราะพ่อใหญ่ <laughs> ใส่ซะ อยากซิมอยากซิม น้ำลายสอน้ำลายแตกเห็นหมูกินอ่างก็เฮ็ดอ่างหมูเอาล่ะเนาะ ผงนัว อ่อนๆ อ่อนๆอยู่ มันล่วงเบิด มันล่วงมันหล่น <laughs> ตามกินตัวเนาะแม่นบ่ เตรียมมาเรียบร้อย หวานพร้อมเลย เอากับหม่องเลย มันล่วงเบิด มันล่วงมันหล่น มาเด้อมานั่งใต้ห่มม่วง ร่วงหล่นมากเห็นบ่ อยู่ต่ำๆปีนี้บ่ดก มันร่วงมันร่วง อ่อนๆ อ่อนๆอยู่ อยากซิมอยากซิม น้ำลายสอน้ำลายแตกเห็นหมูกินอ่างก็เฮ็ดอ่างหมูเอาล่ะเนาะ ผงนัว พริกเกลือน้ำตาล พริกเกลือพ่อใหญ่เอาจานมาแน่ ลืมจาน มาเด้อมานั่งใต้ห่มม่วง <laughs> น้ำลายแตก ช่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ย เป็นปุ่มเป็นโงนเนาะ สิตำค่ะ ใต้ห่มม่วง มากินบักม่วงนี่ มากินบักม่วงน้ำ กันเนี่ยเอาค่าต้นเลยได้นี่ อยากซิมอยากซิม น้ำลายสอน้ำลายแตกเห็นหมูกินอ่างก็เฮ็ดอ่างหมูเอาล่ะเนาะ อ่อนๆ อ่อนๆอยู่ มากินบักม่วงนี่ มากินบักม่วงน้ำกันเนี่ย เอาค่าต้นเลยได้นี่ ม่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ย เป็นปุ่มเป็นโงนเนาะ สิตำค่ะ ผงนัว อยากซิมอยากซิม น้ำลายสอน้ำลายแตกเห็นหมูกินอ่างก็เฮ็ดอ่างหมูเอาล่ะเนาะ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มามา ตำกินเอา หูอยู่ว่าเจ้าของเฒ่าหูอยู่ว่าบ่มีแขว ตำ ผงนัว <laughs> น้ำลายแตก ใส่หอมม่วง โอ้ย ปาโบ ปิดเสียงเพลงให้หน่อยซิเข้าคลิปหมดเลยผงนัว พริกเกลือน้ำตาล พริกเกลือ โอ้ย ปาโบ ปิดเสียงเพลงให้หน่อยซิเข้าคลิปหมดเลย ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มามา มันล่วงเบิด มันล่วงมันหล่น สิกินบักม่วง ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มามา มาเด้อมานั่งใต้ห่มม่วง พ่อใหญ่เอาจานมาแน่ ลืมจาน ผงนัว พริกเกลือน้ำตาล พริกเกลือ หวานพร้อมเลย เอากับหม่องเลย มันร่วงเบิด มันร่วง มันหล่น พ่อใหญ่เอาจานมาแหน่ ลืมจาน ร่วงหล่นมาก เห็นบ่ อยู่ต่ำๆ ปีนี้บ่ดก มันร่วง มันร่วง มันร่วงเบิด มันร่วง มันหล่น ร่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ย เป็นปุ่มเป็นโงนเนาะ สิตำค่ะ อยากซิม อยากซิม น้ำลายสอ น้ำลายแตก เห็นหมู่กินอ่างก็เฮ็ดอ่างหมู่เก่าล่ะเนาะ มันร่วงเบิด มันร่วง มันหล่น ตำกินเอา ฮู้อยู่ว่าเจ้าของเฒ่า ฮู้อยู่ว่าบ่มีแข้ว ตำ <laughs> ผงนัว <laughs> ตำกินตัวเนาะแม่นบ่ เตรียมมาเรียบร้อย อืม จานบ่มา ใต้หัวม่วง เติมน้ำตาล เตรียมเรียบร้อย มาเด้อมานั่งใต้ห่มม่วง <laughs> พ่อใหญ่กับลูกยากเพราะพ่อใหญ่ <laughs> ใส่ซะ <laughs> ตำกินตัวเนาะแม่นบ่ เตรียมมาเรียบร้อย ตำกินเอา ฮู้อยู่ว่าเจ้าของเฒ่า ฮู้อยู่ว่าบ่มีแข้ว ตำ <laughs> ใต้หัวม่วง ร่วงหล่นมาก เห็นบ่ อยู่ต่ำๆ ปีนี้บ่ดก มันร่วง มันร่วง เกลือน้ำตาล เตรียมเรียบร้อย อยากซิม อยากซิม น้ำลายสอ น้ำลายแตก เห็นหมู่กินอ่างก็เฮ็ดอ่างหมู่เก่าล่ะเนาะ อยากซิม อยากซิม น้ำลายสอ น้ำลายแตก เห็นหมู่กินอ่างก็เฮ็ดอ่างหมู่เก่าล่ะเนาะ